สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง สตินำทาง คลิปนี้ผมอยากชวนคุณ ผู้ที่กำลังเหนื่อย ท้อแท้ ล้มเหลว หรือรู้สึกว่าชีวิตมืดมน ให้ลองมาฟังสิ่งนี้ เพราะคำเพียงไม่กี่คำอาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทั้งหมดของคุณได้ คลิปนี้คือกำลังใจของคนที่อยากเริ่มต้นใหม่ กำลังใจของคนที่อยากประสบความสำเร็จ และกำลังใจของคนที่อยากกลับมาเชื่อในตัวเองอีกครั้ง คุณไม่ต้องดีพร้อม คุณไม่ต้องสำเร็จทันที คุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว คุณแค่ต้องกล้าก้าวต่อ เพราะตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่ คุณยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เส้นทางที่หนึ่ง เริ่มใหม่ไม่ใช่ความล้มเหลว หลายคนคิดว่าการต้องเริ่มต้นใหม่คือความพ่ายแพ้ แต่แท้จริงแล้วการเริ่มต้นใหม่คือความกล้าหาญ ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าลุกขึ้นมาหลังจากผิดพลาด ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าเดินต่อหลังจากชีวิตพังพินาศ แต่คุณคือหนึ่งในคนที่กำลังพยายาม และนั่นน่าชื่นชมยิ่งกว่าความสำเร็จใดๆ คนที่สำเร็จในชีวิตไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วไม่ยอมอยู่กับที่ เปรียบเหมือนต้นไม้ เมื่อถูกตัดมันอาจเตี้ยลง แต่รากของมันยังอยู่ ยังมีวันงอกใหม่ ถ้ามันยังได้รับแสง ยังมีน้ำ และยังมีโอกาส ดังนั้นจงอย่ากลัวการเริ่มใหม่ เพราะทุกครั้งที่เริ่มใหม่ คุณได้ลบตัวตนที่ผิดพลาด แล้วเขียนชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และนั่นคือโอกาสที่คนที่ไม่กล้าไม่มีทางได้สัมผัส ธรรมะบอกไว้ว่า แม้ล้มลงพันครั้ง ถ้ายังมีสติกลับมาได้ ก็ยังไม่ถือว่าแพ้ เส้นทางที่สอง ทุกเส้นทางเริ่มจากก้าวแรก บางคนอยากสำเร็จ แต่มองไปข้างหน้าแล้วรู้สึกว่ามันไกลเกินไป เหมือนการปีนเขาใหญ่ที่แม้แต่การก้าวขายังรู้สึกเหนื่อย แต่จงจำไว้ว่า เส้นชัยทุกเส้นในโลกเริ่มต้นจากก้าวแรกที่ดูเล็กน้อยเสมอ ไม่มีใครปีนยอดเขาได้ในคืนเดียว ไม่มีใครสำเร็จข้ามคืน ทุกความสำเร็จล้วนสะสมมาทีละวัน ทีละหยด ทีละก้าว แม้บางวันจะไม่ก้าวไปข้างหน้า แต่ขอแค่อย่าถอยหลัง นั่นก็คือกำไรแล้ว จงให้คุณค่ากับการเริ่มต้น แม้เพียงเล็กน้อย แม้ไม่มีใครเห็น แต่ถ้าคุณยังเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะไม่หลงทาง เพราะการเดินที่ช้ายังดีกว่าการยืนอยู่กับที่ เส้นทางที่ สาม อย่าเปรียบเทียบเส้นทางของคุณกับใคร หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เราหมดกำลังใจ คือ การมองคนอื่นแล้วรู้สึกว่าทำไมเขาไปไกลกว่าเรา แต่คุณรู้ไหม ดอกไม้ไม่ได้บานในเวลาเดียวกัน พระอาทิตย์ก็ขึ้นตามเวลา ไม่ใช่พร้อมกันทั่วโลก ความสำเร็จของคนอื่นไม่ใช่เหตุผลให้เราดูถูกตัวเอง เป้าหมายของคุณอาจต้องใช้เวลา อาจต้องเดินอ้อม แต่นั่นก็ไม่เป็นไร เพราะบางเส้นทางแม้ไกลกว่า แต่สอนเรามากกว่า อย่าให้ความสำเร็จของคนอื่นทำให้คุณรีบเดินจนหลงทาง จงเดินในจังหวะของตัวเอง ขอแค่ไม่หยุด ไม่ถอย และไม่ลืมว่า คุณก็มีค่าไม่แพ้ใคร ธรรมะสอนให้รู้จักยินดีในความสำเร็จของผู้อื่น แต่ไม่ใช่เพื่อเปรียบเทียบ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เส้นทางที่ สี่ ความผิดพลาดไม่ใช่ศัตรู แต่คือครู ชีวิตที่ไม่มีความผิดพลาด คือชีวิตที่ไม่ได้ทำอะไรเลย หากคุณกำลังเสียใจกับสิ่งที่ทำพลาด จงรู้ไว้ว่า ทุกความผิดพลาดคือครูผู้ยิ่งใหญ่ คนที่ไม่เคยล้ม ย่อมไม่รู้วิธีก้าวให้มั่น คนที่ไม่เคยพัง ย่อมไม่รู้ว่าควรซ่อมตรงไหน ธรรมะสอนให้เรารู้ว่า ความทุกข์เป็นของคู่กับโลก แต่ผู้มีปัญญาจะใช้ความทุกข์เป็นสะพานข้ามไปสู่ปัญญา ทุกน้ำตาที่คุณเคยเสียกำลังรดต้นกล้าแห่งความเข้าใจในใจคุณ วันหนึ่งมันจะผลิดอกกลายเป็นพลังที่ไม่มีใครพรากไปได้อีก เส้นทางที่ ห้า ไม่มีใครล้มเหลวจนกว่าจะยอมแพ้ คุณรู้ไหม จริงๆ แล้ว คนเราล้มเหลวเพียงครั้งเดียว ก็ต่อเมื่อยอมแพ้เท่านั้น ก่อนหน้านั้น ทุกอย่างล้วนแค่เป็นบทเรียน แม้จะล้มสักกี่ครั้ง ถ้ายังไม่เลิกพยายาม มันยังไม่ใช่จุดจบ บางคนใช้เวลาหนึ่งปีสำเร็จ บางคนใช้เวลาสิบปียังไม่ถึงฝั่ง แต่ถ้าเขาไม่หยุด ปีที่ สิบเอ็ด อาจเป็นปีที่โลกทั้งใบเปลี่ยนไป ยอมรับว่าเหนื่อยได้ ร้องไห้ได้ แต่ห้ามยอมแพ้ เพราะหากคุณยอมแพ้ เท่ากับคุณไม่ให้โอกาสตัวเองอีกเลย ธรรมะกล่าวไว้ว่า ในโลกนี้ผู้ที่ชนะตนเองได้ นั่นแหละคือยอดนักสู้ เส้นทางที่ หก อย่ากลัวคำดูถูก หนึ่งในเสียงที่ทำให้หลายคนหมดไฟ คือเสียงดูถูกจากคนรอบข้าง แกทำไม่ได้หรอก เลิกฝันเถอะ ไม่เห็นจะเก่งตรงไหน แต่จำไว้ เสียงคนอื่นไม่ใช่โชคชะตาของเรา คำพูดเขาไม่ได้กำหนดสิ่งที่คุณจะเป็น คุณต่างหากที่เลือกได้ว่าจะเชื่อคำพูดเหล่านั้น หรือจะเงียบแล้วลงมือพิสูจน์ หลายคนในโลกนี้ถูกหัวเราะตอนเริ่มต้น แต่สุดท้ายกลับเป็นแรงบันดาลใจให้คนนับล้าน ถ้าคุณอยากสำเร็จจงเปลี่ยนคำดูถูกเป็นเชื้อไฟ แล้วเดินหน้าต่อเงียบๆแต่มั่นคง เพราะผลลัพธ์คือเสียงที่ดังกว่าคำพูดเสมอ เส้นทางที่ เจ็ด พลังใจ อยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่ใครให้มา หลายครั้งเราหมดกำลังใจ เพราะเฝ้ารอให้คนอื่นมาปลอบ รอให้ใครสักคนมาเข้าใจ แต่ความจริงคือ ไม่มีใครเข้าใจเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับตัวเราเอง แล้วถ้าเรายังไม่เข้าใจ ไม่ให้อภัยตัวเอง จะไปคาดหวังจากใครได้เล่า จงหยุดขอพลังใจจากโลก แล้วหันมามองใจตัวเอง คุณเคยผ่านอะไรมาเยอะมาก เจ็บมาไม่น้อย แต่คุณยังอยู่ตรงนี้ ยังฟังคลิปนี้อยู่ แสดงว่าคุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัด ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่ามอบหัวใจให้ใครเป็นเจ้าของ เพราะสุดท้ายคุณเท่านั้นจะอยู่กับมันจนวินาทีสุดท้าย เส้นทางที่ แปด เป้าหมายมีไว้ให้เดิน ไม่ใช่ให้เครียด เคยไหม มีเป้าหมายมากมาย จนรู้สึกว่าเหนื่อยกว่าเดิม นั่นเพราะเราแบกเป้าหมายแทนที่จะใช้เป้าหมายเป็นเข็มทิศ เป้าหมายที่แท้จริงไม่ควรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณหายใจลำบาก แต่ควรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอยากตื่นขึ้นมาทุกเช้า หากเป้าหมายกำลังทำให้คุณเครียด อาจถึงเวลาถามตัวเองว่า เราอยากมีชีวิตแบบสำเร็จ หรือมีชีวิตที่มีความสุข คำตอบนี้ไม่มีผิด แต่คุณต้องชัดเจนกับหัวใจตัวเอง เดินไปหาความสำเร็จได้ แต่ต้องไม่ลืมว่า สุขภาพ ครอบครัว จิตใจ คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ดังที่ธรรมะสอน แม้ได้ทั้งโลกมาไว้ในมือ แต่ใจเป็นทุกข์ก็ไร้ความหมาย เส้นทางที่ เก้า ความสำเร็จไม่ได้วัดที่เร็ว แต่วัดที่มั่นคง โลกทุกวันนี้เร่งทุกอย่าง เร่งงาน เร่งผลลัพธ์ เร่งเปรียบเทียบ แต่ธรรมชาติไม่ได้เร่ง ต้นไม้ยังต้องใช้เวลา พระจันทร์ยังขึ้นตามรอบ ฤดูกาลยังเปลี่ยนอย่างช้าๆ ความสำเร็จก็เช่นกัน ยิ่งอยากให้มั่นคง ยิ่งต้องวางรากฐานให้แน่น อย่าเร่งเดิน แต่จงเดินมั่นคง ทีละก้าว อย่าให้อารมณ์พาไป อย่าให้เสียงคนอื่นเบี่ยงทาง ให้ธรรมะเป็นเข็มทิศ ให้สติเป็นพวงมาลัย และให้ใจเป็นเครื่องยนต์ คนที่เดินช้าด้วยสติ ถึงเส้นชัยไม่ต่างจากคนที่วิ่งเร็ว แต่หลงทิศ เส้นทางที่ สิบ อย่ากลัวการถูกเริ่มนับหนึ่งใหม่ หลายคนกลัวการเริ่มนับหนึ่ง กลัวต้องกลับไปจุดเริ่มต้น กลัวคำพูดจากคนรอบตัวว่า ยังไม่เลิกพยายามอีกเหรอ เริ่มใหม่อีกแล้วเหรอ แต่คุณรู้ไหม ทุกสิ่งยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มจากศูนย์ ไม่มีใครเกิดมาแล้วประสบความสำเร็จทันที แม้แต่พระพุทธเจ้ายังต้องผ่านการแสวงหาและทดลองผิดพลาดนับไม่ถ้วน กว่าจะพบหนทางแห่งความจริง ดังนั้นจงภูมิใจเถิด หากวันนี้คุณต้องกลับไปเริ่มใหม่ เพราะมันไม่ได้แปลว่าคุณพ่ายแพ้ แต่มันแปลว่าคุณกล้าแก้ไข และคนที่กล้ายอมรับว่าตัวเองพลาด คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด ธรรมะสอนว่า รู้ตนย่อมดีกว่ารู้คนอื่นทั้งโลก คนที่เริ่มใหม่ได้ คือผู้ที่รู้จักตนดีพอ เส้นทางที่ สิบเอ็ด สิ่งสำคัญกว่าการมีเป้าหมาย คือการมีใจที่ไม่ยอมแพ้ เป้าหมายอาจเปลี่ยนได้ แต่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต้องอยู่กับเราตลอดไป คุณอาจเคยฝันว่าจะมีร้านของตัวเอง แต่วันนี้คุณทำงานประจำ คุณอาจเคยอยากเป็นศิลปิน แต่ชีวิตพาไปเป็นพนักงานออฟฟิศ ไม่เป็นไร เพราะชีวิตไม่จำเป็นต้องตามฝันเดิมเสมอ ขอแค่หัวใจยังมีไฟ ยังไม่ยอมแพ้ คุณก็ยังสามารถเติบโตได้ในทางของคุณเอง จุดหมายปลายทางอาจเปลี่ยน แต่คนที่มีใจนักสู้จะหาทางใหม่ได้เสมอ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้มีความเพียรแม้หนทางยากก็ยังพบแสงสว่างได้ เส้นทางที่ สิบสอง ให้ความล้มเหลวเป็นครู ไม่ใช่คุกขังใจ คุณเคยผิดพลาดมาก่อน คุณอาจเคยล้มเหลว จนไม่กล้าก้าวต่อ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องติดอยู่ตรงนั้น ความล้มเหลวไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อขังเรา แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเตือนเรา เตือนให้เราคิดให้รอบคอบกว่าเดิม เตือนให้เรารู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ เตือนให้เราเติบโต จงอย่าให้ความล้มเหลวกลายเป็นเครื่องมือที่คุณเอามาทุบทำร้ายตัวเอง จงให้มันเป็นบันไดที่คุณเหยียบขึ้นไปข้างหน้า ธรรมะสอนว่า ทุกข์เป็นครู ถ้าผู้มีปัญญาเรียนรู้ แต่ทุกข์เป็นศัตรู ถ้าเราเอาแต่โทษชีวิต เส้นทางที่ สิบสาม ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่าการเปลี่ยนแปลงจากภายใน หลายคนพยายามเปลี่ยนโลกภายนอก เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรัก เปลี่ยนสถานที่ แต่ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิม เพราะสิ่งเดียวที่ยังไม่เปลี่ยนคือใจของตัวเอง การเริ่มใหม่ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสิ่งรอบตัว แต่คือการเปลี่ยนภายใน เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความเข้าใจชีวิต เมื่อใจเปลี่ยน แม้ยังอยู่ในที่เดิม คุณก็เห็นชีวิตต่างออกไป พระพุทธเจ้าสอนชัด ชนะตนนั้นประเสริฐกว่าชนะคนพันคน และการเริ่มใหม่ต้องเริ่มที่ใจตนก่อน เส้นทางที่ สิบสี่ อย่ารอพร้อมจึงค่อยเริ่ม ถ้าคุณรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน คุณอาจไม่ได้เริ่มสักที ไม่มีใครพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเวลาที่เรียกว่าถูกต้องที่สุด มีเพียงวันนี้ที่คุณจะกล้าพอหรือไม่ อย่ารอจนมีเงินพอ อย่ารอจนไม่มีใครวิจารณ์ อย่ารอจนโลกยอมรับ เพราะสิ่งที่คุณต้องรอจริงๆ คือ ใจที่กล้าก้าว คุณจะเรียนรู้ระหว่างทาง คุณจะค่อยๆเก่ง ค่อยๆมั่นใจ ไม่ใช่เพราะพร้อม แต่เพราะคุณกล้าเริ่ม ธรรมะเตือนใจไว้ว่า ชีวิตนี้สั้นนัก อย่าผัดวันประกันพรุ่งกับความดีงาม เพราะวันพรุ่งนี้อาจไม่มาถึงได้ก็ได้ เส้นทางที่ สิบห้า ทุกการเปลี่ยนแปลงต้องมีความกลัวเป็นเพื่อนร่วมทาง ความกลัวไม่ใช่ศัตรู มันคือเพื่อนที่มาคอยเตือนให้เราระวัง แต่จงอย่าปล่อยให้เพื่อนคนนี้เป็นคนจับมือพาคุณกลับไปจุดเดิม ให้มันอยู่ด้วย แต่คุณต้องเป็นคนขับ กลัวแล้วก็ทำ ไม่มั่นใจแต่ก็เดิน เพราะคนกล้าไม่ใช่คนที่ไม่มีความกลัว แต่คือคนที่ทำได้แม้จะกลัว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ความกลัวก็ฝึกได้ ถ้าใจเราแข็งแรงพอ เส้นทางที่ สิบหก พลังของการให้อภัยตัวเอง การเริ่มต้นใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าใจยังโทษตัวเอง ยังจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต ให้อภัยตัวเองเถอะ ในวันนั้นคุณก็ทำดีที่สุดแล้ว คุณไม่มีพลังย้อนกลับไปแก้ แต่คุณมีพลังสร้างวันใหม่ จงเรียนรู้และให้อภัยตนเหมือนที่คุณให้อภัยคนอื่นได้ ธรรมะบอกว่า การวางใจคือการปล่อยวางอัตตา คนที่ให้อภัยตัวเองได้ คือคนที่กำลังปลดล็อกเส้นทางชีวิตใหม่ เส้นทางที่ สิบเจ็ด มองชีวิตให้กว้างกว่าความล้มเหลว คุณอาจล้ม แต่คุณไม่ใช่ความล้มเหลว คุณอาจผิดพลาด แต่คุณไม่ใช่ความผิดพลาด อย่ามองตัวเองผ่านเหตุการณ์เดียวในชีวิต อย่าตัดสินตัวเองด้วยช่วงเวลาที่แย่ที่สุด เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่ตอนนี้ คุณยังมีวันพรุ่งนี้ ยังมีโอกาสอีกมาก ยังมีเส้นทางอีกไกล คนที่สำเร็จไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยล้ม แต่เพราะเขาไม่ยอมให้การล้มครั้งใด นิยามคุณค่าของตัวเอง คุณคือคนที่มีค่า คุณคือคนที่มีศักยภาพ แม้ไม่มีใครมองเห็น แต่ขอแค่คุณยังมองเห็นตัวเอง นั่นก็พอแล้ว ธรรมะกล่าวไว้ว่า อย่าตัดสินตนเองด้วยอารมณ์เพียงชั่วคราว เพราะธรรมชาติของจิตแปลเปลี่ยนได้เสมอ เส้นทางที่ สิบแปด หยุดพัก ไม่ใช่ หยุดพัฒนา บางวันคุณอาจเหนื่อย บางวันคุณอาจอยากหยุด นั่นไม่ผิดเลย หยุดพักบ้างเถอะ ไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะแม้แต่ต้นไม้ยังต้องมีฤดูพัก แม้แต่ธรรมชาติยังมีวันที่นิ่งสงบ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าหยุดเชื่อในตัวเอง พักได้ นิ่งได้ แต่ใจต้องยังรักในความฝัน อย่างมุ่งมั่น และพร้อมเริ่มต้นใหม่เมื่อถึงเวลา พระพุทธเจ้าสอนเราให้เดินทางสายกลาง ไม่เร่ง ไม่หย่อน ไม่ตึงเกินไป ไม่ย่อท้อเกินจำเป็น เพราะชีวิตที่สมดุลคือชีวิตที่ยืนยาว เส้นทางที่ สิบเก้า ใช้ความศรัทธาเป็นพลังเดินทาง หากวันนี้คุณไม่มีแรง ไม่มีทุน ไม่มีโอกาส ไม่มีคนเข้าใจ ขอแค่คุณมีสิ่งนี้ศรัทธาในตัวเอง เพราะศรัทธาคือพลังงานที่ประหลาดที่สุดในโลก มันมองไม่เห็นแต่มันสร้างทุกอย่างได้ ไม่มีใครสร้างคุณขึ้นมาใหม่ได้ นอกจากคุณเอง และไม่มีใครพาคุณไปถึงฝั่งฝันได้ หากคุณไม่ศรัทธาในตัวเองก่อน แม้ทั้งโลกไม่เชื่อคุณ แต่ถ้าคุณยังเชื่อตัวเอง วันหนึ่ง โลกจะเปลี่ยนมาหันมาฟัง ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าศรัทธาเป็นทรัพย์ของคนประเสริฐ ศรัทธาที่มั่นนำพาไปสู่ผลแห่งการกระทำที่งดงาม เส้นทางที่ ยี่สิบ จุดเริ่มต้นใหม่ คือโอกาสในการเป็นตัวเองเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม อย่าคิดว่าเริ่มใหม่คือการกลับไปศูนย์ แต่คือการสร้างใหม่ด้วยประสบการณ์ ด้วยความเข้าใจ ด้วยบทเรียนที่มากกว่าเมื่อวาน คุณไม่ได้เป็นคนเดิมกับวันที่ล้ม วันนี้คุณแข็งแรงขึ้น ฉลาดขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น และนั่นคือเหตุผลที่การเริ่มใหม่ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการลุกขึ้นอีกครั้ง เพราะนี่แหละคือการที่คุณได้คืนอำนาจให้กับตัวเอง ทุกๆเช้า ทุกๆลมหายใจ ทุกๆความตั้งใจ คือโอกาสใหม่ที่คุณเลือกได้ว่าจะสร้างชีวิตแบบไหนขึ้นมาอีกครั้ง สรุปส่งท้าย ชีวิตนี้คุณเริ่มใหม่ได้เสมอ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า คุณคือคนที่มีพลังที่สุดในชีวิตของคุณเอง ไม่สำคัญว่าคุณล้มมามากแค่ไหน ไม่สำคัญว่าคุณเคยผิดพลาดเพียงใด สิ่งสำคัญคือ วันนี้คุณยังไม่ยอมแพ้ วันนี้คุณยังอยากเปลี่ยนแปลง วันนี้คุณยังมีหัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา และขอให้คุณจงภูมิใจในตัวเองเถอะที่ยังมีความกล้าแม้โลกไม่เห็น ยังมีความหวังแม้ใจจะเหนื่อย ยังมีความฝันแม้จะเดินคนเดียว เพราะเมื่อคุณเริ่มใหม่ในวันนี้ คุณกำลังเขียนตอนใหม่ของชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมและดีกว่าเดิม ขอบคุณที่รับฟัง นี่คือคลิปจากช่องสตินำทาง ขอขอบคุณหัวใจของคุณที่ยังเชื่อ ที่ยังพยายาม ที่ยังมีหวัง ขอให้ทุกก้าวของคุณเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา พลังแห่งปัญญา และพลังแห่งความรักต่อตัวเอง เริ่มใหม่ได้เสมอ อย่ากลัวที่จะลองอีกครั้ง เพราะชีวิตของคุณยังไม่จบ และคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด สาธุครับ